เหล็ก อยู่ในการดูแลของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อแล้วครับค่ายมวยเดชรัตน์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินชายโทนเรเด็กมาร์เก็ตนะครับเมื่อกี้ท่านผู้บริหารของเรเด็กมาร์เก็ตก็ขึ้นไปถอดมงคล แล้วก็หมายเขาบอกว่ามีอัดฉีดให้ทุกไฟด้วยนะครับสำหรับชายโทนแล้วก็นักชกในสังกัดวอุระชานะครับสตาร์ทเบื้องต้นนี้ ห้าหมื่น บาทนะครับโอ้โหดูกำลังใจฮึกเหิมคึกคักแน่นอนครับขุนพลลูกศิษย์เสียฟิลแล้วครับค่ายวอุราชานะครับก็เสียฟิลก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับทางเรเด็กมาร์เก็ตละครับ แต่ส่วนไฟแดงมังกรเหล็กเปิ้ลนครลูกศิษย์พี่เปิ้ลนครนี่ก็ เต็มถังเปรี้ยตลอดรางวัลพิเศษก็เยอะเลยครับ แล้วก็พี่เปิ้ลฝากย้ำมาเลยนะครับว่านัดส่งท้ายปีสุดยิ่งใหญ่ครับศึกมาตุภูมิมวยไทยครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับเราจะสัญจรไปที่อบต.กระดังงานะครับหมู่ที่สองตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานี่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับโอ้โหศุกร์สิ้นเดือนคู่มวยชมฟรีแต่ว่าโอ้โหค่าตัวนี้เป็นล้านเลยนะครับคู่เปิดหัวแหลมโพสิทธิ์คุณวัสันมาแชมป์หมัดหมาดรุ่นฟลายเวทเจอกับจากัวจักรยานมวยไทยครับโอ้โหนี่ยอดมวยชนยอดมวยเลยครับตั้งแต่คู่เปิดหัวแหลมโพจากัวคู่ที่สองมังกรเหล็กนี่แหละครับมังกรเหล็กจะเจอกับเดชเพชรโอ้โหดูมาดาร์บี้แมตช์ภาคใต้แล้วก็คู่รองครับแปะยิ้มแปะยิ้มเจอกับเพชรเดช นี่แค่คู่รองนะครับแปะยิ้มกับเพชรเดชแล้วก็คู่เอกครับเดโช เจอกับสมรักน้อยโอ้โหสดสดกับสดมาเจอกันเลยครับนี่เป็นช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับยังมีอีกสี่คู่เอกก็คือพรเสน่ห์กล้วยฉวางเจอกับน่ารักสจโต้งปลาจีนธนูเพชรวสังประภัยเจอกับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปลาจีนแล้วก็คู่รองในช่วงที่สองครับลุ่งกิจบอลุ่งโลดเจอกับเพชรชัยเมธสจโต้งปลาจีนแล้วก็คู่เอกในช่วงที่สองครับคมปะตักออัจฉริยะเจอกับเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้าโอ้โหรายการนัดบิ๊กเลยครับที่สงขลาพี่เปิ้ลนครฝากย้ำมาเลยครับศึกมาตุภูมิมวยไทยครับศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ที่อบต.กระดังงานะครับอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาชมฟรีด้วยครับนัดใหญ่นัดดีแบบนี้ชมฟรีนะครับ
ครับมาดูคู่นี้นะครับมังกรเหล็กนี่แหละครับโอ้รูปร่างโตวันโตคืนเหลือเกินนะครับสูงยาวมวยขวานะครับชายโทนสายจัดจ้านนะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ศอกถือว่าอันตรายเลยนะครับมาดูกันนะครับวันนี้เตี้ยกว่าหน่อยเอาจังหวะบวกจังหวะปล้ำ วงในนี่เหนียวแน่นนะครับมังกรเหล็กต้องท้าชนตลอดนะครับ ต่อมาเนี่ยยกแรกนะครับก็ยังดูชั้นดูเชิงกันก่อนสายยาวๆของชายโทนก็เริ่มจะสาดให้เห็นแล้วเหมือนกันครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สอง
นัดดีเลยครับ ศึกดาวลุ่งเพชรยินดีบวกจิมมี่วาดี้บวกรวมพลคนจะนะนะครับก็ที่สนามมวยเมืองจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลามวยเริ่มชกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับนี่มีท่านในอำเภอจะนะคุณกิจนัทพลรัตน์นะครับพร้อมด้วยท่านในอำเภอนาหม่อมคุณจรินศักดิ์สงสุวรรณนะครับเป็น เป็นประธานในการจัดนะครับคู่ไฮไลท์คู่สำคัญเลยครับคู่เอกนำรายการป้องกันแชมป์นะครับป้องกันแชมป์สนามมวยเมืองจะนะรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับเฉลิมเพชรสอยิ้มสุดเจอกับเพชรบ้านแขกแบงค์ยูโรนะครับโอ้โหนัดดีครับนัดใหญ่ที่จะนะสงขลาในวันจันทร์นี้แหละครับจันทร์ที่สี่ธันวาคมศึกดาวรุ่งเพชรยินดีบวกจิมมี่วาดี้บวกรวมพลคนจะนะนะครับที่สนามมวยเมืองจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเรียนเชิญครับตอนนี้คู่เอกมาอยู่ในบรรยากาศช่วงยกที่สอง
เอาละครับเริ่มจะเร่งเกมแล้วนะครับมังกรเหล็กอาศัยความใหญ่นะครับเบียดเข้าไปขวาในอย่างเดียวนะครับไปยืนคุยกับชายโทนนี่ก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะซ้ายนี่เขาจัดจ้านนะครับจังหวะฝีมือผิวนี่แหละครับซ้ายยาวๆมังกรเหล็กหยุดเมื่อไหร่ก็จะโดนซ้ายแล้วครับพอเข้าในนี่โอ้ยโดนอีกแล้วนะครับซ้ายมาแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆทั้งนั้นครับ
อ่ามวยซ้ายนี่เขาว่าชิงจังหวะมวยขวานะครับ ถ้าทำก่อนนะได้เปรียบนะ ซ้ายน้ำเงินชายโทนซ้ายอีกดอกหนึ่งนายล็อกไว้มังกรเหล็ก มังกรเหล็กน็อกไว้มาเขย่าเขย่าเขย่ามากรรมการเกรียงไกรแกะแยกก่อนนี่แหละครับคู่เอกวันนี้ทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์เสียโบ๊ทณัฐเดชนี่แจ้งมาเลยชอบมวยคู่ไหนแบบไหนอย่างไรแจ้งมา แล้วก็อย่าลืมว่าโอเชียคาบาน่านะครับงามวงวานนี่ปาเปียกฝากมาเลยนะครับฝากเสนามาด้วยเอ้า นี่ บุกหนักมังกรเหล็กบุกมาฟันไปเลยทีเดียวชายโทนฟันไปฟันไปแต่เข็มละห้าร้อยนะครับไม่ต้องห่วงแต่เท่าไหร่นี่จ่ายเท่านั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่เดือดเดือดเดือดคู่เอกโอ้ซ้ายชายโทน มังกรเหล็กว่ารุ่นพี่คออยู่ไหนคออยู่ไหนมังกรเหล็กโอ้ถือว่าเป็นนักชกที่ดังเร็วมากๆนะครับสำหรับไฟแดงโอ้โหแอนตาซินได้แจกแล้วครับแบบนี้หางคิ้วขวาเลือดมาแล้วมังกรเหล็กโอ้ยโอ้ยตอนนี้แบบบวกแรกโอ้ยมานับเลยครับโอ้แต่ว่าดีที่ยังมาดูเหมือน ยังจะฟื้นฟื้นน่าจะฟื้นแล้วครับมังกรเหล็กโอ้อยู่ในช่วงปลายยกสองครับโอ้โหดูมา โอ้ยมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะหมดยกแล้วโอ้โหดูครับมาเหนียวไว้ก่อนอย่าพึ่งโอ้ชายโทน โอ้นี่ครับมาฉลามได้กินข้าวเลือดเน้นย้ำโอ้หมดยกสองครับพักครู่เดียวครับ ได้นะครับ นี่ตอนนี้กลางเวทีอ้าวว่ากันต่อเลยครับขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
นี่แหละครับเข้าศูนย์ไหนก็สบายนะครับการบริการนี่สุดยอดเครื่องมือล้ำสมัยล้ำสมัยของโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ครับ ครับ
เอาละครับออกมาเดินเบียดแล้วนะครับเป้าหมายนี่อยู่ที่วงในแน่นอนเลยครับมังกรเหล็กขยับเข้าไป โอ้ชายโทนี่ก็มีหมัดซ้ายนะครับแข้งซ้ายเข้าไหนก็มีลูกขวางมาช่วยด้วยวันนี้ถือว่าชกละเอียดนะครับรูปร่างเสียเปรียบก็จริงครับ
เอา เดินไฟแดงมังกรเหล็ก ซ้ายไปชายโทน เอาบุกนะบุกแล้วมังกรเหล็ก โยนโยนมาล็อกไว้ แม่กดมากดมาเอาไล่แขนเอาแม่ มันอย่างนี้นี่แหละครับโอ้โหเสียโบจัดโอ้โหแฟนลุ้นลุ้นทั้งเมืองเอา บุกไปต่อยไปต่อยไปชายโทน ฟันไปมังกรเหล็กล็อกไว้ตีไหมตีไป
โอ้โหดูครับ ว่าไม่สนแล้วครับจอมมวย จากใต้มังกรเหล็กแต่ว่าชายโทนมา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 หมุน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 โอ้โห อ่ะไม่สนว่ากันมาว่ากันต่อมาน้ำเงินมาเหมือนรู้ว่าตัวเองได้เปรียบเพราะฉะนั้นตอนนี้มารอดักจังหวะสองอยู่ครับชายโทน
ดูว่าชายโทนนี่อาศัยจังหวะนะครับเขาออกแข้งซ้ายเข้าในพยายามจะไล่แขนและตั้งกำแพงเอาไว้แต่ว่ามังกรเหล็กไม่สนนะครับต้องเบียดต้องชนทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวขยับเข้าไปโอ้ชายโทนนี่เลือกออกเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดเรียกว่าออกเลือกเน้นๆแหละครับ
นี่แหละครับวันนี้ดูทั้งเมืองไม่ว่าจะเป็นอุทัยทัพอาสาชูชีพนะเรียโบคานี่ขาดไม่ได้นะครับ เอาดรช้างด้วยเอา ลุ้นเลยทีเดียวณัฐพัฒน์เอาต่อย ต่อยแม่ต่อฟันไปแม่แต่ว่ามังกรเหล็กกับดูดิขวากันไม่ตกนะขวากันไม่ตกนะเอาล็อกแล้วล็อกแล้วแม่ พออยู่ในเขาบอกสบายกว่า
ครับโอ้โหดู ว่าวันนี้ ดูครับชายโทนนี่มาไม่ให้มังกรเหล็กถึงตัวเอาแต่เริ่มหิ้วได้โอ้นี่ครับหักล้มลงไปเลยครับโอ้โหเสียงเชียร์ดังขึ้นมาอีกแล้วมังกรเหล็กชายโทนโอ้ยซ้ายสกัดไว้ ดูมังกรเหล็กไม่สนครับ ติดเข้าไปนี่ครับ จอมดีเดือดจากนครศรีธรรมราชมังกรเหล็กมังกรเหล็กอือแต่ดูชายโทนแกก็ ตั้งขาเอาไว้เลยครับ
เรียกว่าเริ่มจะใช้ความใหญ่นะครับเบียดปล้ำในไปเรื่อยชายโทนก็จะยุบจะย่นไม่ได้เหมือนกันนะครับเอาแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีเอาตีตีอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับมวยคู่นี้เบียดเข้าไปโอ้โหมีหมัดสลับด้วยนะครับแรงขึ้นมาแล้วนะครับอย่ายุบอย่าย่นโอ้ยวงในเอาเลยครับล็อกได้หักทิ้งลงไปโอ้โห
ขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพ คาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 และต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้ สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มได้ใจแล้วนะครับมังกรเหล็กตอนนี้ชนอย่างเดียวเบียดอย่างเดียวมีหมัดนำไว้ก่อนชายโทนพยายามออกแข้งซ้ายแล้วก็ตั้งเอาไว้แต่วงในโอ้โหจะไปบิดเข่านะครับเสียหลักล้มลงไปได้เองนะครับมังกรเหล็ก
เอาวิ่งใส่เลยมังกรมังกรต้องวิ่งใส่ ชายโทนออกไป ออกไปขยับซ้ายไป ตั้งกำแพงไว้มังกรเหล็กตีได้ไม่ได้ไล่ไล่ไล่แม่กรรมการเกรียงไกรแกะแยก เอาแม่ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองมังกรเหล็กไม่ต้องมองพี่เลี้ยงชนอย่างเดียว แม่ชายโทน แม่แกทวงเวลาไว้เลยนะครับชายโทน คู่นี้ได้กันคนละอย่างฝ่ายแดงได้ลุยได้บุกน้ำเงินได้ฝีมือนะครับ
ครับนี่ครับมาอ้าวตั้งไว้ตั้งไว้น่ะหักหักหัก <laughs> ช็อตนี้ช็อตนี้กินกันไม่ลงกินกันไม่ลงอาจารย์เกรียงไกรดึงแกะแยกออกมาก่อนมังกรเหล็กควบเข้าไปควบเข้าไป นี่โอ้ยบวกกันอีกแล้วบวกกันอีกแล้วครับเอาศอกไปโอ้โหดูโอ้ยศอกศอกอีกแล้วครับพี่อาลี
โอ้ยเอาละครับทำท่าเมาเป้าไว้เห็นเหมือนกันครับโอ้ยโอ้ยเอาละครับไหวไหวไหวนะครับมาดูตอนนี้นี่ใครจะโดนของใครมังกรเหล็กนี่เดินต่อยหมัดซับศอกเอาไม่สนโอ้โหแลกกันแบบใครดีใครอยู่จริงๆ
เอาชายโทนแม่นกว่าแม่นกว่าเอาทำท่าจะทิ้งตัวนะครับชายโทนแต่ต่อยเข้าต่อยเข้าเอาพี่เลี้ยงบอกว่าต่อยต่อยเอา สะโอ้ต่อยลำตัว แม่มังกรเหล็ก โอ้ต่อยกันดูเดือดต้นยกกลางยกปลายยกไม่รู้ว่าอ่อนนมอ่อนเนื้ออ่อนไข่ไม่ได้เลยอ่ะ นี่แหละทูพยูมวยมันวันศุกร์ เอาขาไปล้มเลยต้องลุกนะล้มแล้วฟันไป มังกรเหล็กแดงชายโทน ชายโทนมังกรเหล็กมังกรเหล็กชายโทน ชายโทนน้ำเงินมังกรเหล็กบุกอีก บุกมาอย่าหมดนะฟันไปมังกรเหล็กตีไป ตะแคงหันหลังหันหลังบุญเอ้าเหวียงลุกลุกลุกปลายยกแล้วเอาต่อยไป ต่อยเลยทีเดียวแม่มังกรเหล็กก็โอ้โหฟันเลยชายโทนต่อยมา ต่อยไปเอาฟันไปโอ้โหดูเดือดดูเดือดปลายยกอีกนิดนึงเดินอีกมังกรเหล็กชายโทน มังกรเหล็กตีไป แม่โอ้โหเชียร์กันสนั่นจอเลยนะครับดูเดือดดูเดือดคู่เอก ฝ่ายแดงมังกรเหล็กน้ำเงินชายโทนมังกรเหล็กบุกอีกบุกบุกบุกมาหมดยกที่สี่ครับ
ธันวาคมศึกมาตุภูมิมวยไทยครับอบตกระดังงาอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานัดซุปเปอร์ไฟท์มาชมฟรีด้วยชมฟรีอ่ะแต่ว่าตอนนี้ดูบนเวทีก่อนบนเวทีก่อนครับอือหือดูมาพาทัวร์พาทัวร์โอ้โห
เอาละครับพยายามจะเบียดอย่างเดียวชนเข้าไปปั้มล็อกในได้โอ้โหวงในดูตีได้ไม่ได้นะครับยกนี้โอ้ยเรียกว่าชายโทนเองก็พยายามล็อกเอาไว้ตื้อเวลาไปเรื่อยครับ
เอา หลังว่างชายโทนหลังว่างอย่างเดียวมังกรเหล็ก ปล้ำเอาหนึ่ง ถอยตัวมาตีมากรรมการเกรียงไกรแก่แยกก่อน เอามาสู้กันต่อ มังกรเหล็กแดงน้ำเงินนี่นะครับ คู่เอกวันนี้ ถูกพยูนะครับมวยมันวันศุกร์เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยนี้ไม่ต้องห่วงอ้าวประธานบริษัทเพชรดีเสียเนาผู้สนับสนุนนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ครับ
ครับโอ้โหดูมาตอนนี้มามังกรเหล็กตอนนี้ต้องลุกไล่สักหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าแม่แกไปพลาดโดนนับโอ้โหไม่อย่างนั้นตอนนี้อาจจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบโอ้โหดู โอ้โหดูครับแม่หมัดมวยแม่พลิกไปพลิกมาหลายตลบเลยครับคู่นี้ ดูดูแม่คืนไหมคืนไหมไม่คืนอาจารย์เกรียงไกรแกแยกออกมาก่อนครับ
ดูว่าเรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยไปทั้งคู่แล้วนะครับสงครามบนเวทีทำท่าจะสงบแล้วนะครับมาถึงตอนนี้มังกรเหล็กหลังจากที่พลาดท่าโดนนับก็พยายามจะเร่งสู้อย่างเต็มที่เหมือนกัน ชายโทนโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีแต่ก็ยังมีฮึดมาตลอดก่อนที่จะมาคุมสถานการณ์คุมเกมเอาไว้ได้ครับ
นี่แหละครับแต่ละคู่แต่ละคู่นี่แจ้งมา ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ มีหลายรายการเลยทีเดียวแล้วก็ทูฟยูมวยมันวันศุกร์นะครับ นี่แหละแล้วก็ทีมงานก็กลั่นกรองให้แฟนได้ลุ้นได้วัดดวง ได้ชมกันตลอดเลยทีเดียวนะครับ โดยประธานบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสียเนา แล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ เป็นผู้ที่สนับสนุนกัน ตลอดเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับ แล้วก็สุดท้ายน้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับ ชายโทนนะครับชายโทนเป็นฝ่ายชนะมังกรเหล็กไปนะครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้สี่คู่คุณภาพครบจบแบบสุดมันเลยนะครับมวยมันวันศุกร์ของเราก็วันนี้เวลาหมดแล้วครับยินดีก็ด้วยกับชัย